อันนี้คือปูอ่าปูที่แซนจะเอามาดองน้ำปลานะคือปูอ่า ปูไม่มีไม่มี เปลือกอะแล้วเขาเรียกอะไรปูนิ่มนะคะ นี่ปูนิ่มแช่แข็งนะคะ ปูนิ่มนี่จะแพงกว่าปูปกตินะเป็นปูบ้านเรามาจากบ้านเรานะคะเดี๋ยวแซนจะล้างน้ำให้ดูนะ แต่แซนจะให้มันละลายเองแล้วค่อยแช่น้ำปลานะตอนนี้มันยังแข็งอยู่แต่จะล้างน้ำให้ดูนะคะนี่ค่ะ ปูนิ่มนะคะ อันนี้คือครีมของมันนะ นะเห็นขาของมันเห็นไหมตัวมันนะคะ แล้วแซนมีจะดองสองตัวนะคะเดี๋ยวเรารอให้มันละลายน้ำแข็งเสร็จแล้วเราจะมาดองน้ำปลากันนะดองก็ประมาณสองสามชั่วโมงพอนะเพราะเราจะทำส้มตำนะถ้าเราดองค้างคืนหรือดองเยอะเกินไปนะมันจะเหมือน มันเหมือนอ่า มันเค็มเกินไปแล้วก็มันไม่มีรสชาติของปูปูอยู่เลยนะคะถ้าเราดองประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยอย่างน้อยสองสามชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงมันก็ไวไปนะสามสองสามชั่วโมงเนี่ยมันจะทำให้เรายังมีความสดของปูยังมีกลิ่นของปูอยู่นะคะมันไม่เหมือนปูดองมันยังมีกลิ่นปูสดเดี๋ยวแซนจะใส่ตรงนี้แล้วดองน้ำปลานะเพื่อนๆนะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดองกันรอละลายกันนะคะ
ฉันใช้พริกสดที่แช่แข็งนะคะนะคะก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะและฉันจะใช้ผง มะขามแทนน้ำมะขามนะคะ ผงอันนี้มันให้ความเปรี้ยวแล้วก็มันให้มันมีรสชาติ อยู่มีชูรสอยู่ในตัวนะคะแล้วมีความเปรี้ยวด้วยนะคะก็แทนน้ำมะขามแลนแซนไม่ต้องใช้น้ำมะขามนะคะ แล้วก็น้ำ น้ำปลาที่แซนจะใช้นะคะก็คือน้ำปลาน้ำปลาที่แซนได้ดองปูนะคะ เอาปูขึ้นน้ำปลาแซนก็จะได้ใช้ตรงนั้นด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำปลาร้านะแซนจะทำเองนะคะ มันจะให้ความนัวนะคะเพราะว่า ปลาร้าที่ส่งมาเมืองนอกที่มาจากเมืองไทยที่มาขายมันจะ ไม่นัวนะคะกลิ่นมันจะอ่อนนะคะแซนนะคะใช้มะนาวอันนี้ก็หาซื้อได้แล้วก็ วันนี้แซนได้มะละกอสดนานๆจะได้มะละกอสดสักทีหนึ่งนะคะเพราะว่าส่วนมากจะตำแตงบ้างตำแครอทตำหัวผักบ้างนะคะเพราะมะละกอมันแพงมากเราจะกินทุกวันไม่ไหวนะคะเพราะส้มตำนี่เป็นของอะไรที่มัน มันขาดไม่ได้นะคะมันต้องกินทุกวันนะนะคะถ้าเราไปซื้อทุกวันโอ้โห นี่เราคงจะ หมดเงินเยอะอะเสียดายอะสู้ตำอย่างอื่นแทนก็ได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งถั่วนะคะถั่วที่ฝักยาวนะคะ เราจะเราเราจะกินดิบได้ไหมใช่ไหมแต่ถ้าถั่วของเมืองนอกนะคะคือมันเหม็นเขียวมากเราไม่สามารถที่จะเอามาตำสดได้นะคะก็เลยเวลาซื้อมะละกอเราก็ต้องซื้อถั่วฝักยาวด้วยนะคะเราจะมาแอบขี้เหนียวเอาไปเอาถั่วฝรั่งมาตำมันไม่ได้นะมันเหม็นเขียวมากนะน้ำปลาร้าที่ทำเองนะคะใส่เข้าไปนะคะ อันอันนี้ก็แซนจะใส่ข้าวคั่วไปด้วยตอนที่ทำน้ำจะได้หอมนะนะคะน้ำปลาเราก็ใช้น้ำปลาที่ดองปูนะคะ จริงๆแล้วเวลาตำมะละกอนะแซนจะตำแบบเต็มยศมากเต็มยศคือเครื่องเต็มอะนะคะแต่ถ้าตำแบบอย่างอื่นหัวแครอทหัวผักก็ตำแบบให้หายอยากนะคะตำแบบให้หายอยากเออตำแบบ เออมีเปรี้ยวๆอะไรให้หายอยากนี่แซนจะใส่ถั่วด้วยนะถั่วก็เป็นถั่วธรรมดาที่เขาซื้อมาแก้มเหล้าหรือเป็นเป็นถั่วคั่วเกลือน่ะนะคะแต่แซนจะเอาเข้ามาใส่อ่า เอ่อกระทะอะไรเขาเรียกเอ่อกระทะไร้เอ่อหม้อหม้อไร้น้ำมันเหรอหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ จะเอาใส่แป๊บหนึ่งเพื่อให้มัน มันมันเกรียมหน่อยอะนะมันเกรียมแล้วจะได้หอมนะที่เราไปซื้อมามันยังขาวๆไม่ไม่หอมเท่าไหร่นะคะนะคะ มะละกอส่วนมากที่แซนจะซื้อก็จะซื้อประมาณลูกนึงได้สองครกนะคะก็ประมาณห้าหกปอนด์นะคะแต่ถ้าเราซื้อลูกใหญ่มันก็จะได้หลายครกหน่อยแต่มันก็แพงอะนะคะอ่าแล้วแล้วเราไม่อยากเก็บไว้นานๆนะนะคะ จะกินได้ประมาณสองครกสองครกถ้าเราชอบมากๆอร่อยจริงๆแล้วก็วันเดียวเต็มอ่าวันเดียวจบเลยลูกนั้นนะแต่ถ้าเรากินแบบพรุ่งนี้เราจะเก็บไว้อีกครกนึงเราก็ได้อยู่สองวันใช่ไหมสองสองตำใช่ไหมเห็นไหมจะนัวมากๆคือถ้าเราตำเองแบบนี้ไอ้ถ้าเราตำหัวผักมันมันไม่มันไม่เต็มที่แบบนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวแซนขอชิมดูก่อนนะ นะเห็นไหมมะเขือเทศก็เป็นมะเขือเทศของ เอ่อไม่รู้บ้านเราเขาเรียกไงนะเดี๋ยวฉันชิมแป๊บนึงนะ อืมโอเคยังน่าจะ ไม่อ่าเค็มนะใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะ นะใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาที่เราดองปูนี่แหละเราจะไม่ต้องเททิ้งให้เสียดายนะเสียดายนะเพิ่งดองได้ประมาณสองชั่วโมงนะปูที่เราดองได้สองชั่วโมงหอมมากนะคะปูอันนี้คือตำไม่ได้นะ เราจะตัดแล้วก็ เอาคลุกเอานะคลุกคลุกคลุกนะ ถ้าเราใช้โขกใส่น้ำใส่ปลาร้าอีกนิดนึงนะใส่น้ำปลานิดคือไม่เค็มนะ คือแซนชอบรสจัดจ้านมากนะ โอ้โหนี่ไงนะคะ อันนี้คือการ ตำแบบเมืองนอกนะคะ มันก็ใช้ได้เลยนะคะแต่มันจะหาน้ำปลาร้าแบบตำแบบเมืองไทยที่มีน้ำแบบดำๆแบบนั้นหูดูน่าอร่อยชิมชิมอีกทีนึงนะ ชิมอีกทีนึงดูใช้ได้หรือยังอืมเติมน้ำปลาอีกนิดนึงอืมนะจบนะเค็มเค็มอีกนิดนึงก็โอเคละได้ละนะตอนนี้แซนจะใส่ปูนะคะ เดี๋ยวเราเอาปูมาใส่คือเราโขกจนอ่า ประมาณนี้ได้แล้วนะคะคือเราโขกจนเข้ากันน่ะเขาเรียกใช่ไหม นี่เราจะใส่ปูนะคะปูนิ่มหมดเลยนะคะปูนิ่มหมดเลยนะ แต่อร่อยมากนะคะอร่อยนะคะ คืออ่าคนอ่าคนจีนแพงมากด้วยนะคะปูแบบนี้นะคนจีนส่วนมากเขาจะซื้อมาทอดกรอบนะคะทอดกรอบหรือทอดอ่าพริกเกลือนะคะ มันจะหอมมากมันเหมือนมันมันมันน่ะนะคะ อันนี้คือโขกไม่ได้เลยนะคะต้องคนอย่างเดียวนะคะแต่ถ้าเราแบบ ถ้าเหมือนอ่า เราไม่เอามากัดกินอ่ะคือเราถ้าเราตำโขกไปเลยก็จะละลายเลยนะคะละลายเลยนะคะ นะละลายเลยเหมือนเหมือนไม่เห็นปูเลยแต่รสชาติของปูจะอยู่ในส้มตำนะคะแซนก็จะขึ้นจานเลยนะคะเดี๋ยวแซนจะมียังมีถั่วฝักยาวเหลือนะคะเดี๋ยวแซนจะเอาถั่วฝักยาวมาอ่า มามาเขาเรียกอะไรมามาวางริมจานอ่ะวางริมจานอ่ะนะคะ ผักเขาเรียกผักใช่ไหมจริงๆแล้วนะมันต้องมีกะหล่ำปลีก็ได้ใช่ไหมกะหล่ำปลีอ่าผักบุ้ง ถั่วใช่ไหมที่กินกับอ่าส้มตำอ่ะนะคะ แต่แซนวันนี้ไม่ได้ทำขนมจีนนะคะแซนจะกินกับข้าวเหนียวไก่ย่างนะคะ โอ้โหเต็มนี่หนึ่งครกนะคะเพื่อนๆ หนึ่งครกแบบปูแบบโอ้โหใครอ่าอยากจะลองได้เลยนะเราไม่ใช้ปูเขาเรียกปูอะไรที่ลายๆอ่ะ ปูม้าหรือปูลายหรือไม่รู้นะที่ปกติเขาใช้ยำกันนะเนาะ อันนั้นก็เปลือกมันก็แข็งแต่มันก็ยังยังแกะได้ง่ายนะคะไม่เหมือนปูที่อยู่ทางยุโรปนะคะเป็นปูที่เปลือกแข็งมากๆเขาเรียกปูดำอะนะคะแข็งนะคะคือ ต้องกัด เอาฟันกัดไม่ได้เลยว่างั้นเถอะนะ เอามาตำไม่ได้เลยเพราะว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอะ โครงเหรอ เปลือกเหรออะไรดีอะที่เป็นเอ่อ เอ่อกระดองของปูอะนะมันจะแข็งถ้าเราตำนี่เสร็จเลยมีแต่มีแต่แหลมแหลมปักเหงือกแน่เลยนะคะนะก็จะเหมือนปูที่เอ่อ เขาเรียกปูเค็มอะเนาะ ปูสะแหมที่เขาดองปูเค็มอะเวลาเขาทำส้มตำเขาจะแกะเอากระดองออกใช่ไหมคือกระดองมันแข็งไงมันกัดไม่ได้เขาจะไม่ใส่ใส่กระดองเข้าไปใช่ไหมถ้าใส่กระดองเข้าไปนี่ ถ้าเราตำมันแตกมันก็จะ จะบาดลิ้นเอาอ่ะนะเขาก็จะแกะเอาแค่ตรงอกตรงขาใช่ไหมเหมือนกันนะถ้าปูปูทางยุโรปถ้าเราเอามาดองนะคะ ก็คงจะต้องแกะกระดองออกไม่เหมือนไม่เหมือนปูม้าใช่ไหมเวลายำเขาก็ยำอ่าอันนี้ไปด้วยใช่ไหมเออนะคะเพราะไข่มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เหมือนกันไอ้นี่แหละปูแต่ปูอันนี้โอ้ไม่ต้องแกะเลยนะคะ อร่อยมากจริงๆเพิ่งเป็นครั้งแรกที่แซนใช้ปู ปูนิ่ม ปูกระดองนิ่มนะ อ่ามาทำต้มตำนะแซนคิดว่าถ้ายำก็จะดีนะอันนี้แซนย่างไก่นะคะ ย่างหนึ่งตัวนะคะแล้วก็อันนี้ครึ่งตัวนะคะคือ คืออ่าแซนแบ่งแบ่งย่างนะมันจะได้อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะได้ไม่ค้างคืนอ่ะ อ่าแซนจะไม่ย่างทั้งตัวนะเวลาเราจะกินอีกเราก็ย่างอีกนะไม่เหมือนบ้านเราเนาะคืออยากได้ร้อนๆเลยอ่ะเวลาเดี๋ยวถ้าแซนจะกินครกหน้านะก็แซนมีอีกครึ่งตัวนะก็แซนแบ่งครึ่งตัวแล้วเหลือมะละกอตำอีกครกนึงเนาะแซนก็จะเอ่อเอ่อไก่ย่างก็จะย่างใหม่อีกอ่ะย่างครึ่งตัวครึ่งตัวนะคะแซนมีข้าวเหนียวนะแต่ข้าวเหนียวนี่แซนนึ่งไว้แล้วก็จะใช้ข้าวมาอุ่นอุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะเวลาเวลามันเย็นแล้วแซนก็อุ่นนะไม่ไม่เหมือนบ้านเราสมัยก่อนนะคืออ่านึ่งข้าวครั้งเดียวตอนเช้าก็จะกินจนเย็นเลยนะคะ บางทีเย็นก็ไม่มีความความความร้อนของข้าวเหนียวแล้วนะคะมันก็จะเย็นนะคะแต่แต่สมัยนี้บ้านเราก็ปรับปรุงแล้วนะบางทีตอนเย็นก็นึ่งคืนน่ะนึ่งคืนความร้อนน่ะนะข้าวของข้าวเหนียวนะคะมาเลยนะคะมาแซ่บด้วยกันค่ะนะคะ โอ้โหอันนี้อ่าไก่ย่างมันมีหลายอย่างนะอันนี้ไก่ย่างของแซนมีอ่าเม็ดผักชีนะคะ อ่าบางทีแซนก็ทำไก่ย่างตะไคร้นะคะ นะคะขอบคุณมากที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะคะอย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ต่อไปนะคะ